ไม่ได้แล้ว เราไม่ได้
แต่จะชอบกล้วย
ไปถ่ายเลย
อยากเข้าไปใกล้ เดี๋ยวมันตกใจมันก็วิ่งมาหรอก
มีมีแฟลชมันก็ เออแต่มีแฟลชไม่ได้ ครับครับ มัน ก็หมา
เดี๋ยวมีแฟลชป่ะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวได้เรื่อง อย่าให้มีแสงเดี๋ยวก็เป็นเรื่องหรอก
มันมีแสงออกเหรอ
เนี่ยมีแสงเนี่ยนะ
เออ
อ๋อยังไม่ไปเหรอ
ยังยังแต่จะชอบ พอดีมีไอ้นี่ไงไอ้มะกอตรงนั้น
มะละกอ ถ่ายได้ไหมเนี่ย กินมะละกอ
เดี๋ยวแสงเดี๋ยวเดี๋ยวมันหันไม่เห็นก็เดี๋ยว
อืม